สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็อยู่กับช่อง name Nicha Nachi นะคะ
Nicha Nachi นะคะ
ก็วันนี้เราก็มาอยู่ในเกม <laughs> Roblox อีกแล้วนะคะ ช่วงนี้ถ่าย Roblox บ่อยมากเลย ช่วงนี้นะคะก็รู้สึกติด Roblox มากเลยนะเดี๋ยวดูสิ โอเคก็วันนี้ก็มาอยู่กันใน map map อะไรไม่รู้แหละ แต่ว่า เป็น map กระโดดนะที่เรารู้ แล้วก็มีเอ่อ ช่างตัดผมคนนี้นะคะที่เป็นฆาตกร <laughs> เอ่อแล้วก็เอ่อชื่อ map ไม่เขียน โอเค ก็เอาเป็นว่านะคะ เราจะต้องออกไปจากที่นี่ให้ได้นะ อืมว่าจะมาตัดผมซะหน่อย นี่ไม่ให้ออกด้วยนะ โอเค ไปดีกว่า ก่อนที่จะโดนฆาตกรรม เฮ้ย ห้องแรกเนี่ยมันจะแบบว่า ให้เรากระโดดนะคะ กระโดดไปตรงนี้ มันจะมีเป็นสีดำแล้วก็สีขาว อืม เหมือนสีพื้นเลย พื้นที่บ้าน เอ่อ ข้างล่างนะคะ ก็จะมีเป็นน้ำสีม่วงๆนะ ถ้าเกิดตกลงไปนะ มันก็จะโดนสารพิษนะ โอเค โอเคไป อุ๊ย เพื่อน โอ้โห เพื่อน เธอมายืนขวางฉัน เป็นไงล่ะ สะดุดเลย สะดุดหัวเพื่อนนี่แหละ ไปไปไป เพื่อนมาเร็ว มากันหลายคนมากเลยนะเนี่ย ต้องมาตัด ดันเจอสถานการณ์แบบนี้ เอ่อ อันนี้เป็นที่หวีนะ อืม นักใครเนี่ย ดูเหมือนจะเป็น เอ่อ วิก วิกสีเหลือง เอ่อ ราพันซิล ราพันซิลในร่างหุ่น ใช่เหรอ เอ่อ แต่ฉันคิดว่าผมราพันซิลยาวกว่านี้นะ ไปไปไป โอ้ยเพื่อน ฉันสะดุดแกหลายรอบแล้วเนี่ย เนี่ยไปเร็วๆสิ อ้าว น่าสงสาร ไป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  โอ้โห ไม่อยากจะคิดสภาพตอนเราโดนตัดผม อืม อันนี้จะเป็นสเปรย์นะคะ ถ้าเกิดสมมติว่าโดนเนี่ย เราก็จะตายนะคะ ไม่มีอะไร นั่นแหละ อือหือ ฉันไม่อยากจะคิดสภาพตอน ไอ้ ไอ้แหลมๆนี่มัน บาดตูดฉัน อืม เจอกันอีกแล้ว โอเค ไปไปไป อ่า มันไปไม่ได้อะ อ๋อ เราจะต้องกระโดดนะ กระโดด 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 อือหือ ห้ามโดนเด็ดขาดเลยนะ อย่าให้มันแทงตูดฉันได้ ไอ้กรรไกรเนี่ย แหลมสุดละ เฮ้ย เฮ้ย อย่าให้มันดูด อย่าให้มันดูดแล้วเข้าไป เออ ไป อ๋อ อือหือ สวย สวยมาก เอ่อ สรุปมันเป็นร้าน ร้านตัดผมหรือว่า ร้านแต่งหน้าอะไรอย่างงี้ <laughs> มีลิปสติกหลายสีมากเลยอะ สีแดง สีชมพู สีฟ้า อือหือ สีม่วงอ่อน แล้วก็สีแดงนะ สีแดง มีสองอัน อันนี้เป็นที่ปัดแก้มเหรอ เขาเรียกว่าอะไรอะไม่รู้ อือหือ ฉันเนี่ยเสียวไอ้กรรไกรนี่สุดละ มันจะบาดตูดฉันเมื่อไหร่ก็ได้เนี่ย เอ่อ แป้งพับเหรอ ไม่ใช่ มันเรียกว่าอะไร อันนี้เป็นที่ม้วนผมนะคะ อืม เอ่อ มากันอีกด่าน เอ่อ อันนี้เป็นที่หนีบผม เอ่อ เอ่อ ไป อุ๊ย ตาย โอเค ฉันว่าเดี๋ยวตรงนั้นน่าจะไม่ปลอดภัย งั้นโดดตรงนี้แล้วกัน เปิดประตูหนีไฟนี่นะ ว้าว ไปไม่ได้อ่ะ เสียงกระดูกดังก๊อก ไปไป เอ่อ โอเค นี่ก็จะเป็นด่านนะ จะมีน้ำสีม่วงอีกแล้วอ่ะ มีสารพิษด้วยนะ อืม มันจะมีอยู่สามวิกนะคะ ก็คือสีน้ำตาลอ่อน สีเหลือง แล้วก็สีน้ำตาลเข้มนะคะ ถ้าเกิดสมมติว่าเลือกเดินผิดอันเนี่ย ก็จะตกลงไปนะคะ ในสารพิษสีม่วงนั่น น้ำน้ำสีม่วงนั่น เออใช่ไหมใช่ไหมบอกเลยใช่สีมากใช่ไหมไปไปเออสีน้ำตาลไง ฉันว่าเป็นอันนี้ yes เออสีเหลืองแน่ๆเลยใช่ไหมเฮ้ย ใช่ด้วย อืม โอ้โห วิกเต็มไปหมดเลย อืม ถึงว่าตอนที่ฉันมาตัดผมร้านนี้ รู้สึกว่าผมมันจะหลุดง่ายไงไม่รู้ เออ ต้องไปไหนเนี่ยเมื่อจะออกได้ ฉันเรียนสายแล้ว ต้องไปก่อนได้มาก่อนนะ เออ เอาขึ้นไปได้ไหมอ่ะ ตรงนั้นมีที่ปีนด้วย สงสัยจะไม่ได้นะคะ ไม่ถึง เฮ้ย ถ้ามันบาดก้นฉันนะ อืมเดี๋ยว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 ใจเย็นๆเออมาเอาใหม่เฮ้ย อันนี้ อุ้ยผมสีน้ำตาล เพื่อนก็จะดูใจหรอก เอาสีชมพูสีแดง สีเหลือง สีน้ำตาล แล้วก็สีม่วงนะ อุ้ยฉันกดตก เออ ไป อืม มันหลายด่านจริงครับ มันจะออกไปได้ อือเออ นี่ก็จะเป็นวิกผมขนาดใหญ่ เฮ้ย สงสัยคงจะยาวกว่าลาพันเซลแล้วล่ะ
อืมใหญ่มาก เออเราไปไหนอะเฮ้ยฉันหายตัวได้ เออฉันต้องไปไหนนู่นมันจะมีอะไรอยู่นะเอ้ยเดี๋ยวก่อน
เออ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยอือหือ โอ้ย ฉันไปไม่ไหวแล้ว ฉันจุก เอ้ย ไม่ได้ นี่ มันตามเรามาทันแล้ว ท่านนายไม่อยากโดนฆาตกรรม เอ่อ นายก็จะต้องรีบไปนะ โอเค เอ๊ะ ประตูเปิดเองได้ สุดยอดไปเลย ไปไปไป อืม มาตัดผมกับพี่ไหมน้องสาว เอ่อ โอ้ย นี่มาอะไรกันเนี่ย เอ่อ ที่โกนผม ขอเรียกที่โกนผมนะคะ ลืมชื่อมัน เอ่อ อืม ถ้านายโดนนะ นายไม่เหลือชิ้นดีแน่ ฉันเป็นผู้หญิงเฟ้ย โอ้โหย คือช่วยฉันด้วย อืม เกินใหม่ได้แล้ว เอ่อ เฮ้ย อ๋อ สวัสดี อ๋อ น้องสาว <laughs> เข้ามาเล่นตาม โอ๊ย <laughs> เออ เมื่อไหร่จะจะไปได้ล่ะ โอเค ก็น้องสาวเขาตามมานะคะ ถ่ายคลิปไปด้วยเลยละกัน อุ้ย โอ๊ย <laughs> โอ๊ย โดนช็อต ไป เอ่อ กระโดดไปทางหน้าต่าง โอเค อือหือ นี่มันสีอะไรเนี่ย สีเหมือนขี้เลย มันคืออะไรเนี่ย เฮ้ย เอ่อ ขอโทษค่ะ อึ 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 มันคืออึ สีเหมือนอึ นะคะ ตบปากตัวเองก่อนที ไปไปไป อย่ามัวแต่เล่น โอเค โอ๊ย ตก อืม ขาฉันหัก เสียงกระดูกดังกรอกเลย ไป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  เอ่อ อันนี้มันจะเป็นเสาไฟฟ้านะคะ ฉันจะไม่โดนดูดเหรอเนี่ย ไม่โดนดูดหรอก รีบๆไปเถอะน่า อืม มีสองสายนะคะ เฮ้ย อย่าหล่นลงไปเชียวล่ะ อุ้ย อือหือ ฉันลอยได้เหรอเนี่ย น่ามหัศจรรย์มากๆ เอ่อ ไปไป ไปกันน้องสาว เราจะต้องรอดไปด้วยกัน เดี๋ยวถึงบ้านแล้วฉันไปเลี้ยงพิซซ่าเลย เออจริงนะคะ อืม เลี้ยงพิซซ่าสองถาดเลย ไม่ใช่เงินฉันหรอกฉันไม่มีเงิน ไม่ใช่ว่าฉันไม่อยากเลี้ยงนะแต่ฉันงก เข้าใจไหม เออมาเจอกันอีกแล้ว อืม บอกดีๆไม่ฟัง นี่ไง ใช้อีโต้ซะเลย ตอนแรกว่าจะตัดให้ด้วยกรรไกรแล้วนะ อือหือ ถึงจะรู้งี้ ฉันก็ไม่ตัดตั้งแต่แรกอยู่ดีแหละ อืม ไปไป ครั้งแรกที่มาตัดก็ไม่ได้มีอะไรนะ แต่ฉันรู้สึกว่าเหมือนไม่ได้ตัดเลย แต่รู้สึกเหมือนว่าเขาให้ใส่วิกมากกว่า เออไป อือหือ รอพี่ด้วยน้องสาว ไป เอ่อ มาห้องนี้ แล้วต้องไปไหน อ๋อ ตรงนี้ เอ้ย น้องเอ้า มันตกพร้อมกัน มาค่ะ เอาใหม่ เอาใหม่ มา เอ่อ อ่ะ จึ๊บ ฉันไม่อยากตาย มาค่ะ รอบนี้ต้องรอด อืม โอ้ย เสียงกระดูกฉันนี่ก็ ข้อเข่าฉันยิ่งไม่ดีอยู่ เอ้ย จะรออยู่ตรงนี้นะคะ อืม ถ้าแกไม่รอฉันนะ ฉันไม่เลี้ยงพิซซ่าจริงๆแน่ อืม โอ้โห โอ้โห เสียงกระดูกรัวๆเลย มาเลย เอ่อ มีวิกผมเต็มเลยเนี่ย อืม สงสัยว่า เอ้ย แต่ว่ามันไม่มี วิกนี้เลย ไม่มีทรงนี้เลย สงสัย สงสัยคงจะให้ใส่วิกนี้กันไปหมดแล้ว ให้คนที่มาตัดร้าน นี้นะ ใส่กันไปหมดแล้ว เฮ้ย เฮ้ย เราออกมาแล้ว เออ ก็ว่า เฮ้ย เดี๋ยวเพื่อน <laughs> ไม่รอดแน่ คนนี้แหละ ฉันจะตัดให้เลือดออกให้หมดหน้า ใจร้ายมาก อืม มาค่ะ ถึงเส้นชัยแล้ว วู้ฮู้ อ่ะ เซฟก่อน ยูฮู ยูฮู โอเค ก็เป็นยังไงกันบ้างคะ ถ้าเกิดสมมุติว่า เอ่อ ชอบคลิปนี้นะคะ ก็ทำไมต้องสมมุติ โอเคค่ะ ก็เป็นยังไงกันบ้างคะ ถ้าเกิดชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe แล้วก็กดติดตามให้นะคะ เอ่อ แล้วก็ กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เพื่อไม่ให้ เอ่อ พลาดคลิปดีๆนะคะ นั่นแหละ <laughs> มันมีคลิปดีๆด้วยเหรอในช่องเราเนี่ย โอเค ก็สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนค่ะ เอ่อ ไว้มาเจอกันใหม่นะคะ อุ้ย จะจะเอาสีฟ้าเฟ้ย โอเค Rolling about the way.